สวัสดีครับทุกคน หวังว่าทุกคนจะดูคลิปนี้จนจบนะครับ เพราะว่าครูตั้งใจทำให้เลยนะครับ พรุ่งนี้เราจะสอบแล้วนะครับ อ่านหนังสือทบทวน ถ้าดูคลิปนี้ แล้วเข้าใจพรุ่งนี้ได้เต็มแน่นอนนะครับอ่ะเรื่องแรกหรือข้อแรกที่เราจะออกกัน ก็จะเป็นการเปรียบเทียบเลขยกกำลังใช่ไหมครับ การเปรียบเทียบเลขยกกำลังมันจะมีทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน แบบแรกคือฐานที่มันมากกว่า 1 และแบบที่ 2 คือฐานอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 นะครับโอเค ถ้าฐานมากกว่า 1 ก็เป็นพวก 1.1 1.2 1.3 2 3 4 5 6 7 8 9 10 100 1,000 100,000อ่ะพวกฐานแบบนั้นนะครับ เขาบอกว่าถ้าฐานมันมากกว่า 1 ยิ่ง เลขยกกำลังมาก ค่าก็จะยิ่งมาก ถ้าเลขยกกำลังน้อย ค่ามันก็จะยิ่งน้อย เช่นครับ ทุกคน ข้อนี้ฐานเป็น 5 ฐานมันมากกว่า 1 ดังนั้นเราไปดูที่เลขยกกำลัง 5 0.5 กับ 0.3 0.5 มากกว่า อันนี้ก็เลยมากกว่า แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามฐานของเราอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 นะครับ ฐานอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 เขาบอกว่ายิ่งเลขยกกำลังมาก ค่ามันจะยิ่งน้อย เช่นข้อนี้ลูก 0.5 อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 ดังนั้น ยิ่งเลขยกกำลังมาก ค่ามันจะยิ่งน้อย ดังนั้น 0.5 มากกว่า 0.3 0.3 ไม่ต้องมากกว่า เนี่ยจบแล้ว 2 อัน ต่อไปครับ ในกรณีที่ฐานมันไม่เหมือนกัน มันก็จะมี 2 แบบเหมือนกัน ถ้าฐานไม่เหมือนกันครับ ให้เราไปดูที่เลขยกกำลัง ถ้าเลขยกกำลังมันเยอะลูก เช่นข้อนี้ข้อแรกเลย เลขยกกำลังเยอะมากๆ ให้เราเนี่ยเอาเลขตัวนั้นเนี่ยสองตัวนั้นเนี่ยไปหาหอรมอ เลขมากหาหอรมอ แต่ถ้าเลขน้อยครับ เหมือนกับข้อนี้ เราต้องไปหาคอรอนอนั่นเอง ง่ายๆเลยลูก ถ้าเราเจอ40 กับ 50 ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำเอาใครตัด เอา 10 ตัด มันเหลือ 2กำลัง 4 กับ 3กำลัง 5 ครูบอกแล้วว่า 2กำลัง1ถึง10 กับ 3กำลัง5ถึง6ให้ทุกคนไปท่องมานะครับ เราก็จะหาค่าได้ว่าโอเค ใครมากกว่ากันจบ ส่วนอีกข้อหนึ่ง 24 กับ 36 มันเป็น 1 ข้างบนถูกไหมครับ เราก็ไปหาคอรนอหาคอรนอออกมาตอบ 72 เอา 72 ไปเป็นตัวหารมันออกนะครับ มันก็จะเหลือเป็น 4กำลัง 3 กับ 5กำลัง 2 แล้วก็สามารถ <coughs> เทียบได้ว่าใครมีค่ามากกว่ากัน นะครับผม อันนี้ง่ายเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค เนี่ย เช่นข้อนี้เหมือนกันเห็นไหมทุกคน ข้อนี้ฐานมันเป็นมากกว่า 1 ดังนั้นเราดูเลขชี้กำลัง เลขชี้กำลังมากค่าน้อย เลขชี้กำลังน้อยค่า วายผิด ฐานมากกว่า 1 ก็คือดูปกติเลย เลขชี้กำลังมากค่ามาก เลขชี้กำลังน้อยค่าน้อย 0 ลบ5กับลบ7ลบ5มากกว่า จบแค่นั้นนะครับ โอเค ไม่มีอะไร อันนี้จบแล้วเนาะ <coughs> ทีนี้ครับ มันก็จะเป็นการออกในเรื่องของฟังก์ชัน expo นะครับ ฟังก์ชัน expo ก็คือการดูว่าเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลด อันดับแรกทุกคนต้องมองก่อนว่ามันเป็นฟังก์ชัน expo ไหม ถ้าเป็นฟังก์ชัน expo ทุกคนจะสามารถบอกได้ว่ามันเป็นฟังก์ชันเพิ่มหรือฟังก์ชันลดเหมือนเดิมเลย หัวใจหลักสำคัญของ expo ครับ นี่รูปของมัน ฟังก์ชัน expo อยู่รูปของ fx เท่ากับ a ยกกำลัง x โดยที่ a ต้องมากกว่า 0 และ a ต้องไม่เท่ากับ 1 และเลขชี้กำลังของเราต้องเป็นค่าบวกเท่านั้น ต้องมี x อยู่แค่ตัวเดียวนะครับ ต้องจัดรูปก่อนเนาะ โอเค เรามาดูกันข้างล่างตรงแบบฝึกหัดนี้นะใช่ไหมครับ เขาให้เราเช็คว่าเป็นฟังก์ชัน expo ไหม expo คือต้องเป็นกำลัง x ต้องเป็นกำลังตัวแปร และหน้ายกกำลังต้องเป็นแค่ตัว x ตัวเดียว หรือต้องเป็นแค่เครื่องหมายบวกเนาะถ้าเราแยกง่ายๆครับ อันนี้ไม่เป็น เพราะมันเป็น x กำลัง2แล้วทำไมครูเขียนว่าเป็นผิดนะครับ อันนี้ไม่เป็นลบออกนะครับ ไม่เป็นเนาะมันเป็นฟังก์ชันเพิ่มก็จริง แต่มันไม่ได้เป็นฟังก์ชัน expo นะครับผมโอเค ต่อมาครับข้อที่ 3 ก็ไม่เป็นเป็น 2x เฉยๆข้อที่ 5 ทุกคนเห็นไหมว่ามันเป็น 3 ยกกำลังลบ x ใช่ไหมครับ มันเป็นเหมือน expo แต่มันติดลบอยู่ เราเลยทำการเนี่ยมองว่ามันคือ 3 ยกกำลังลบ 1 แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง x 3 ยกกำลังลบ 1 กลับมาอยู่ด้านล่างกลายเป็น1ส่วน3 1ส่วน3ฐานน้อยกว่า 0 ก็เป็น เอ้ย ฐานอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 ก็เป็นฟังก์ชันลด แต่ถ้าฐานมากกว่า 1 จะเป็นฟังก์ชันเพิ่ม อันนี้เป็น1ส่วน3ก็เป็นฟังก์ชันลดนะครับ ข้อนี้ไม่เป็นเนาะ 1.8 มีค่ามากกว่า 1 ก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม และ x มันก็เป็นบวกอยู่แล้วข้อนี้ 3 ยกกำลัง x ส่วน 2 เราเอาส่วน 2 เนี่ยกลับเข้ามาอยู่ในกับ 3 มันก็จะกลายเป็น 3 ยกกำลังเศษ1ส่วน2แล้วก็ยกกำลัง x 3 ยกกำลัง1ส่วน2มีค่าเป็น root 3 root 3มันประมาณ 1.7 ดังนั้นมันมีค่ามากกว่า 1 ดังนั้นก็เป็นฟังก์ชันเพิ่ม อันนี้คือหลักการในการดูนะครับผมข้ออื่นทุกคนก็ไปดูเหมือนกันเลย สิ่งที่สำคัญเลยทุกคนดูข้อนี้ลูก 1 ยกกำลัง x เนื่องจาก a ห้ามเป็น 1 ดังนั้นมันจะเป็น 1 ไม่ได้ มันก็ไม่เป็นฟังก์ชัน expo นั่นเองนะครับผม และมันจะติดลบไม่ได้ด้วยเนาะ โอเคเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ อันนี้ไปดูนะครับ ข้อไหนไม่เข้าใจทักมาถามครูอีกรอบนึง อันนี้อาจจะพูดคร่าวๆนะครับ ให้ทุกคนฟังนะ โอเค หน้านี้ก็เหมือนกันนะครับ sin 40ครูบอกแล้วว่า sin กับ cos ที่เริ่มต้นมากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 90 อ่ะ ค่า sin กับ cos จะมีค่าน้อย จะอยู่ระหว่าง 0 ถึง 90 ไอ้0ถึง 1 อยู่แล้วนะครับงั้นพวกนี้มันจะเป็น 0 จุดหมดเลยนั้นเนี่ย มันเป็น 0 จุดก็เป็นฟังก์ชันลดเนาะ โอเค นะครับ โอเค จบไป ทีนี้ ก็จะเป็นการแก้สมการ expo กับอสมการเนี่ย หน้าที่ 21 ไปดูมาดีๆนะครับ อันแรกคือทำฐานให้เหมือนกัน ทุกคนไปจำฐานอย่างที่ครูบอกจำฐาน 2กำลัง1ถึง10 มีอะไรบ้าง 3กำลัง1ถึง6มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีในลักษณะแบบนี้นะครับ ทุกคนก็แก้สมการทั่วไป การแยก 2 วงเล็บ ทุกคนต้องไปฝึกแยก 2 วงเล็บออกมาดีๆนะครับผม เหมือนเดิมเลยถ้าเราทำไม่ได้ทุกคนก็เอาใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลเช็คเอานะครับอ่ะข้อแรกนี่ไม่มีอะไรเลยเนาะเราต้องทำฐานเห็น 4 กับเห็น 8ทำฐานเป็น 2 ทันที 4เกิดจาก2กำลัง2 8เกิดจาก2กำลัง3ก็เอามันขึ้นไปคูณกันฐานเหมือนกันตัดทิ้ง เอา 2 คูณกระจาย เอา 3 คูณกระจาย จับซ้ายขวามาเท่ากัน ย้ายข้างแก้สมการหาค่า x ตอบจบ เนาะ อันนี้ง่าย แต่ถ้าแบบนี้ทุกคนต้องดูดีๆครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายอสมการ ทุกคนต้องรู้ก่อนว่า ถ้าอสมการฐานเรามากกว่า 1 เครื่องหมายอสมการคงที่ แต่ถ้าฐานเราอยู่ระหว่าง 0 ถึง 1 เราต้องทำการกลับเครื่องหมายจากมากกว่าเป็นน้อยกว่า จากน้อยกว่าเป็นมากกว่า จากน้อยกว่าเท่ากับเป็นมากกว่าเท่ากับแบบนี้ต้องสลับกัน ข้อนี้ทุกคนดูฐานครับ ไซน์30 เป็น 0 จุดแน่นอน ถูกไหมลูก ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอสมการ ถ้าทุกคนจะเอาเลขชี้กำลังมันมาเท่ากัน มาเทียบกันเนาะ เนี่ยเอาสองนี้มาเทียบกัน ทุกคนต้องเปลี่ยนอสมการจากน้อยกว่าเท่ากับเป็นมากกว่าเท่ากับเลยเป็นตัวนี้ออกมา จากนั้นดูกำลัง2เป็นหลักลูก เราจะย้ายที่เหลือมาหากำลัง2ย้ายมาปุ๊บเป็นก้อนนี้ ทุกคนก็ไปทำการแยก2วงเล็บ x มันมีแค่เคสเดียวที่แยกได้ x กำลัง2ก็เป็น x กับ x ถูกไหมครับ3ก็มีแค่เคสเดียวคือ3กับ1โอเค หาตัวคูณกันได้ตัว ข้างหลังบวกกันได้ตัวนี้เนาะ ทุกคนเช็คโดยการเอาใกล้คูณใกล้ครับ 3คูณ x มันกลายเป็น 3x 1คูณ x กลายเป็น x ทุกคนต้องการลบ2แปลว่า3ต้องติดลบ1ต้องเป็นบวก แล้วก็เติมเครื่องหมายตามที่เราเขียนไว้นะครับ จากนั้น <coughs> เราดูเครื่องหมายมันเป็นมากกว่า ตอนนี้คำตอบมีอยู่2คำตอบ คือถ้าเราพูดเนี่ย ถ้าเป็นเครื่องหมายเท่ากับมันคือคำตอบเป็น3กับลบ1ส่วน3ให้ทุกคนเนี่ย ลบ1เฉยๆสิ ให้ทุกคนนะครับ เอาคำตอบเนี่ยมาเขียนเป็นเส้นจำนวน จากนั้นเติมบวกลบบวกสลับกัน จากนั้นกลมๆไว้บนหัว2เลขที่เรามีอยู่ตอนนี้ ถ้าเป็นมากกว่า ตอบช่วงบวกน้อยกว่าตอบช่วงลบ อันนี้เลยตอบช่วง บวกลากออกไป แต่มีเครื่องหมายเท่ากับเลยต้องระบายทึบ เวลาตอบต้องตอบเป็นช่วงคำตอบเนาะ เราเลยต้องตอบว่าฝั่งนี้ลูกมันเป็นค่าน้อยลงมากๆมันเลยคือลบตี้ ลบตี้กับตี้เครื่องหมายมันจะเป็นแค่เปิดเท่านั้นจะไม่มีเครื่องหมายปิดแบบนี้ อย่าไปตอบไม่มีเนาะ ก็เลยกลายเป็นลบตี้จนมาถึงเลขลบ1แต่ลบ1มันระบายทึบต้องเป็นปิด ยูเนียนอยู่กับปิด3จนไปถึงตี้นั่นเองนะครับ จบเรียบร้อย ส่วนข้อนี้ทุกคน ถ้าใครตามไม่ทันหยุดฟังหยุดฟังนะลูกนะ อาจจะรันคลิปไปเร็วนิดนึงนะครับ ข้อนี้ทุกคนไปดูไมค์ดียังไงก็เจอในข้อสอบพอออกแล้ว นะครับ ทุกคนดูนะครับ อันนี้จะเป็นสูตรที่เราเรียนมากรณที่2ของรูทเนาะของรูท2ของเรานะครับ วิธีการทำลูก เราต้องดูเลขที่เขาให้มาก่อน สังเกตครับรูท3บวกรูท2มันมาได้ยังไง การที่รูท3กับรูท2มันมาได้ อ๋อ มันมาจากการที่ก้อนเนี้ยมันต้องมีรูทอยู่ เราเลยมาทำการทดว่า โอเค ถ้าเราสมมุติใส่รูทให้ก้อนนี้ นะครับ ดูแค่ตัวสีน้ำเงินก่อนนะ ใส่รูทให้ก้อนนี้ปุ๊บ แปลว่าเราต้องหาเลขที่มันคูณกันได้ ตอนนี้หน้ารูทเรามีเลข2ใช่ไหมลูก มันก็จะเข้าสูตรเราคือหาตัวเลขที่คูณกันได้6บวกกันได้5เลขที่คูณกันได้6ก็คือ3คูณ2ได้6แล้วก็3บวก2ได้5ดังนั้นคำตอบเราคือรูท3กับรูท2แน่นอนใส่รูทให้มัน แล้วเป็นเครื่องหมายอะไรลูก ดูเครื่องหมายครับ อันนี้เป็นเครื่องหมายบวกตอบบวก มันก็เลยกลายเป็น root 3บวก root 2แต่เนื่องจากโจทย์จริงๆของเราเนี่ยลูกมันไม่ได้มี root อยู่ใช่ไหมเราต้องกำจัดไอ้ root ตัวนี้ทิ้งอยากให้ root หายไปแล้วก็จับยกกำลัง2ทั้งสองข้างตามที่เราเรียนมาฝั่งนี้ root ก็หายไป ฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นก้อนนี้ยกกำลัง2ดังนั้นเด็กๆครับเราจะเปลี่ยนครับจาก5บวก2 root 6ให้กลายเป็นก้อนนี้กำลัง2ทุกคนเลยเอามันมายัดใส่ตรงนี้ เมื่อเรามายัดใส่ครับมันจะกลายเป็นก้อนนี้กำลัง2แต่มันมีกำลังเป็นของตัวเองทุกคนก็เลยต้องเอามันมาคูณกันอีก1รอบกับตัวเลข2ถูกไหมโอเคจากนั้นทุกคนก็จะสังเกตว่าฐานมันทำไมกันแล้วตอนนี้ฐานเหมือนกันเราก็สามารถตัดฐานทิ้งได้แต่ เป็นอสมการทุกคนก็ต้องดูค่าก่อนว่าตอนนี้ ฐานเราเนี่ยมันอยู่ระหว่าง0ถึง1หรือฐานมากกว่า1เนื่องจากมันเป็นการบวกกันลูก root 3มันเป็น 1.7 root 4 root 2มันคือ 1.4 บวกกันยังไงก็มากกว่า1แล้วยังไงข้อนี้เครื่องหมายก็คงเดิมก็เป็นมากกว่าเหมือนเดิมเลยเอาเลขชี้กำลังมาเทียบได้เลยแต่สมมติลูกสมมตินะครับเครื่องหมายเป็นเครื่องหมายลบ 1.7 ลบ 1.4 คำตอบเราต้องเป็น0จุดแน่นอน 0.3 อันนี้คือค่าประมาณคร่าวๆคำตอบอยู่ระหว่าง0ถึง1จากเครื่องหมายตรงนี้เด็กๆก็ต้องเปลี่ยนเป็นน้อยกว่าแค่นั้นเองนะครับดูฐานเป็นหลักเนาะโอเคทุกคนก็เทียบมาครับเทียบไปเทียบมาปุ๊บสุดท้ายก็ตอบเป็นช่วงคำตอบเหมือนเดิมนะครับอันนี้เขาทำมาโดยการทำการย้าย x มาฝั่งนี้ถูกไหมเพราะฝั่งนี้มี 2x อยู่ x ย้ายมาเป็นลบ 2x ลบ x เหลืออยู่ x เดียวย้ายลบ2มาฝั่งนี้เป็น4เวลาตอบเขานิยมให้ x อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือทุกคนก็แค่สลับที่กันเวลาอ่านเราอ่านว่า x น้อยกว่า4ถ้าอ่านฝั่งนี้ก็อ่านว่า x น้อยกว่า4นั่นเองนะครับน้อยกว่า4คือ มีคำตอบแค่คำตอบเดียวสร้างเส้นจำนวนขึ้นมาลากไปฝั่งนี้ถูกไหมครับ น้อยกว่าไม่มีเท่ากับก็เป็นเครื่องหมายโป่งคำตอบคือลบตี้จนถึง เปิด4จบเรียบร้อยนะครับ โอเคและอีกอันนึงก็คือการกำหนดเป็นตัวแปรโดยการทำเป็นตัวแปร a อันนี้ก็มีในข้อสอบทุกคนต้องดูมาดีๆนะครับเช่นข้อนี้ทุกคนต้องดูเลขนะครับผมอะไรก็ตามที่มันยกกำลัง x อะเราใช้เป็นตัว a 2กำลัง x 3กำลัง x 4กำลัง x 5กำลัง x 6กำลัง x อะไรก็ตามที่ยกกำลัง x อยู่เปลี่ยนให้เป็น a จากนั้นดู x ตัวอื่นเปลี่ยนให้เป็นในรูป a ให้ได้ อันดับแรกโจทย์ข้อนี้ครูสังเกตว่าโอเคอันนี้มันคือ2ยกกำลัง x ครูเลยให้มันเป็น a พูดง่ายๆมันก็เลยกลายเป็น 9a นั่นเองนะครับจากนั้นเราสังเกตว่าอ่ะอีก้อนเนี้ยมันติด x อยู่ด้านบนเราเลยจะมาทำการแยกส่วนประกอบมันออกมา 2ยกกำลัง 2x บวก1ความหมายก็คือ2ยกกำลัง 2x คูณอยู่กับ2ยกกำลัง1ฐานเหมือนกันคูณกันมันนำเลขชี้กำลังมาบวกก็กลับมาเป็นตัวนี้เหมือนเดิม โอเคจากนั้นทุกคนถ้าเราเจอเนี่ยตรงเนี้ยถ้ามันเป็นเลข2ก็ตอบ a กำลัง2ถ้าเป็นเลข3ก็ a กำลัง3เลข4 a กำลัง4เลข5 a กำลัง5หรือถ้าใครงงทุกคนสลับที่2กับ x ซึ่ง2ยกกำลัง x คือ a มันเลยกลายเป็น a กำลัง2คูณกับ2เอา2ไว้ด้านหน้าลงมาเลยกลายเป็น 2a กำลัง2ดังนั้นครับไอ้ก้อนนี้มันจะมีหน้าตาเป็น 2a กำลัง2ทุกคนมาเปลี่ยนครับให้อยู่ในรูป a ก็ได้เป็น 2a กำลัง2ลบ 9a บวก4เท่ากับ0เหมือนเดิมทุกคนต้องแยกตัวประกอบเป็น ทริคในการทำเรื่องนี้มันจะลงตัวเสมอเลย เราเติมตัวเลขด้านหน้าไปเลขอะไรเติมมันไปเลย อันนี้คือเลข 2 a กับ a ด้านหลังเป็นเลข 4 เติม 4 กับ 1 แบบนี้เลย ถ้าเป็นเลข 5 ก็เติม 5 1 เลข 6 ก็เติม 6 1 เลข 7 ก็เติม 7 1 อะไรแบบนี้ไปเลยนะครับทุกคน จากนั้นเช็คครับพจน์ตรงกลาง แต่อันเนี้ยจริงๆไม่ต้องเช็คก็ได้ เพราะครูบอกแล้วว่า ถ้ามันเป็นแบบนี้คำตอบมันต้องเป็นบวกเสมอถูกต้องไหมลูก แปลว่าอันนี้ต้องติดลบทั้งคู่ หรือถ้าเรางงเราก็เช็คคำตอบครับ เอานี่คูณกันกลายเป็น a เอานี่คูณกันกลายเป็น 8a โจทย์ต้องการเป็นลบ 9a ถูกไหมครับ ถ้าอยากให้ลบ 9a ก็ต้องเป็นลบทั้งคู่ ก็เติมลบลบ แปลว่าคำตอบก็ต้องเป็นบวก ก็จะเป็น1ส่วน2กับ 4 เราต้องกลับมาเทียบ ถ้าเด็กๆทำถูกครับ มันต้องสัมพันธ์กันกับฐานที่เราตั้งไว้ ตอนนี้ฐานเราตั้งเป็นเลข2แปลว่าไอ้2ตัวนี้มันต้องสามารถเปลี่ยนเป็นกำลัง2ได้ อันดับแรกครับ เราบอกว่า a เราคือ1ส่วน2ก็เป็น1ส่วน2เท่ากับ2ยกกำลัง x อยากให้มันฐานเหมือนกันก็กลับ2ขึ้นมาด้านบนก็เป็นลบ1แปลว่า x ตอบลบ1ฝั่งนี้มันเป็น4อันนี้ง่าย2กำลัง2เนาะ แปลว่า x เรามี2คำตอบลูกก็คือลบ1กับ2จบแค่นี้นะครับผม ไปฝึกทำนะครับ อีกข้อหนึ่งที่ครูบอกว่าจะออกข้อสอบใช่ไหมครับ ก็จะเป็น ข้อนี้ถูกไหมครับลูก ข้อนี้นะครับทุกคนถ้าเราดูจากสมการที่มันให้มาเนาะเราต้องพยายามเปลี่ยนฐานมันให้อยู่รูปของจำนวนเฉพาะที่เป็นยกกำลังอยู่ โอเค ตัวแรก <coughs> 9 มันคือ3กำลัง2ครูได้เปลี่ยนเป็น3กำลัง2คูณกับ x นะครับ ส่วนตัวด้านล่างมันเป็น2ยกกำลังอยู่แล้ว โอเค ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน 8 คือ2กำลัง3 81 คือ3กำลัง4ย้ำไปจำตารางมาให้ได้ จะได้เร็วนะครับ และจะได้แม่นด้วย โอเค ทุกคนจากนั้นครับครูมาสังเกตว่า โอเค เฮ้ย ไอเนี่ยมันไม่เหมือนกันว่ะ ถ้ามันเหมือนกันเนี่ยมันจะสามารถยุบเป็นยกกำลังได้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน มันไม่เหมือนกันว่ะแต่มันมี 2x กับ 2x เหมือนกัน แปลว่าตัวที่เขาไม่ต้องการคือบวก 1 ตรงนี้ ดังนั้นเรามาแยกส่วนมันออกมาก่อน 2 ยกกำลัง 2x บวก 1 ความหมายก็คือ 2 ยกกำลัง 2x คูณอยู่กับ 2 ยกกำลัง 1 อยากให้ 2 ยกกำลัง 1 หายไปทำยังไง ก็เอา 2 ยกกำลัง 1 คูณเข้าทั้งสองข้างของอสมการ การคูณจำนวนบวกเข้าไปทั้งสองข้างอสมการอสมการไม่เปลี่ยน เครื่องหมายยังเป็นตัวเดิมนะครับ ฝั่งนี้ก็ตัดกันไป โอเค จะเห็นว่าตรงนี้เป็นกำลัง2 2x กับ 2x เหมือนกันแล้ว มันก็สามารถยุบยกกำลังออกไปด้านนอกได้ก็เลยกลายเป็น3ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง 2x เลยกลายเป็นก้อนนี้ ส่วนฝั่งนี้ครับทุกคนสังเกตว่าอ้าวเราเอา 2 ขึ้นมาฝั่งนี้ใช่ไหม มันก็เลยจะมารวมกันกับ 3 ได้ ถูกไหมครับ อันนี้ฐานเหมือนกันคูณกันแล้วก็นำเลขชี้กำลังมาบวกกันเลยกลายเป็น 4เนาะ อันนี้บวกกันจะกลายเป็น 2 ยกกำลัง 4 เฮ้ย ตัวบนตัวล่างเป็น 4 เหมือนกันเลย เราก็สามารถยุบรวมกันได้ก็จะกลายเป็น2ส่วน3ยกกำลัง 4 แต่หลังจากถ้าเรามาสังเกตครับ ฝั่งนี้เราทำเป็น3ส่วน2ถูกไหม แต่ฝั่งนี้มันเป็น2ส่วน3เด็กๆต้องเลือกว่าเด็กจะทำ3ส่วน2หรือ2ส่วน3แต่ถ้าเป็นอสมการถ้าเรากลัวสับสน เราทำฐานให้มันมากกว่า 1 ก่อน มันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอสมการ สมมุติถ้าเราเลือกเป็น3ส่วน2อสมการเราคงเดิมเพราะมันมีค่ามากกว่า 1 แต่ถ้าสมมติเด็กๆเลือก2ส่วน3ทุกคนก็ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายอสมการด้วย ดังนั้นครับจากตรงนี้มันเป็น2ส่วน3อยู่ เราเลยกลับเป็น3ส่วน2 2ส่วน3ยกกำลัง4มันเลยกลายเป็น3ส่วน2ยกกำลังลบ4ฐานเหมือนกันตัดทิ้งได้เอาเลขชี้กำลังมาเทียบกันเป็น 2x มากกว่าลบ4แก้อสมการออกมา x มากกว่าลบ2มากกว่าคือมันก็ต้องเป็นลบ1 0 1 2 3 4 5เป็นจนถึง infinity ได้ตอบเป็นข้อนี้นั่นเองนะครับ ข้อสอบก็จะอยู่ประมาณนี้ แบบฝึกหัดเนี่ยทุกคนไปดูมาทำความเข้าใจนะครับ อันไหนไม่เข้าใจทักมาถามครูอีกรอบเนี่ยไอ้พวกเนี้ยที่มันติดตัวแปรทำได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ทักมาถามครูนะครับ พรุ่งนี้สู้ๆ ใครดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ขอให้พรุ่งนี้สอบได้คะแนนเต็มนะ สาธุ ไปแล้ว